ในข้อที่สี่นะครับร้านดอกแก้วนะครับได้รับใบแจ้งยอดเงินฝากจากธนาคารเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพัน เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับซึ่งธนาคารแจ้งยอดมาที่ ห้าหมื่นสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับคือตัวนี้ นะครับจากการสำรวจก็พบว่านะครับในสมุดเงินสดนะครับก็มียอดบัญชีเงินฝากอยู่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่ายอดเงินฝากตัวนี้มันเป็นวันที่หนึ่งมกรา นะครับในขณะที่ ใบแจ้งยอดธนาคารเนี่ยเขาแจ้งวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับเห็นได้ว่ามันคนละวันกันนะครับเราจะต้องทำการคำนวณหายอดเงินฝากณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมซึ่งเป็นของทางด้านกิจการนะครับโดยการนำรายรับนะครับ นำรายรับมาบวกนะครับแล้วหักด้วยรายจ่าย นะครับคือตัวนี้ ก็คือว่าเรานำรายรับนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทตัวนี้เรามาบวกนะครับแล้วเราหักด้วย รายจ่ายก็คือ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเดี๋ยวเรามาหากันว่าตรงนี้คำตอบออกไป คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ต่อจากนั้น เรามาดูรายการที่มันสร้างความแตกต่างระหว่าง ใบแจ้งยอดธนาคารกับ ยอดเงินฝากตามที่กิจการบันทึกไว้นะครับก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่า มีเช็คที่เจ้าหนี้นะครับหรือผู้รับเช็คไปยังไม่ไปขึ้นเงินที่ธนาคารอยู่สามฉบับ นะครับสามฉบับตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเช็คค้างจ่าย ซึ่งเช็คค้างจ่ายตัวนี้นะครับเราจะปรับปรุงโดยการ หักนะครับ จากใบแจ้งยอดธนาคาร นะครับ ในการที่หนึ่งนะครับเราได้แล้วเช็คค้างจ่ายหักธนาคารนะครับ ในการที่สองก็คือ นำเช็คนะครับไปฝากเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมแต่ไม่ปรากฏอยู่ในใบแจ้งยอด สี่พัน แปดร้อยห้าสิบ ตรงนี้เราเรียกว่าเงินฝากระหว่างทาง ตรงนี้ปรับปรุงโดยการ บวก นะครับธนาคาร ก็คือบวกใบแจ้งยอดของธนาคารนั่นเองนะครับ ถัดมารายการที่สามนะครับ ตั๋วเงินมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอายุ สาม เดือนนะครับดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฝากให้ธนาคารเรียกเก็บให้นะครับธนาคารเรียกเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับแต่กิจการยังไม่บันทึกบัญชีรายการนี้นะครับและเรื่องนี้ก็คือนะครับเรื่องที่ ธนาคารเรียกเก็บเงินให้นะครับนี่คือเรื่องนี้ นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คือปรับปรุงที่กิจการโดยการบวกนะครับ เป็นรายการบวกของกิจการ ทีนี้เราต้องบวกอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือตัวตั๋วเงินรับนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท นะครับอันนี้คือตัวตั๋วเงินรับนะครับและเราต้องคิดดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับด้วยนะครับโดยที่ดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับ นะครับ ก็คือเราใช้สูตรเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย คูณด้วยระยะเวลานะครับ ก็คือ หมื่น นะครับ อัตราดอกเบี้ยคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็คือ สามส่วนสิบสอง เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นอัตราต่อปีนะครับ เราก็จะได้ สามร้อย บาท นะครับ นั้นในข้อที่สามเนี่ยเราจะต้องบวกกิจการนะครับ ด้วยตัวเงินต้นของตัวเงินรับและดอกเบี้ยรับของ ตัวตั๋วเงินรับนะครับ รายการถัดมารายการที่สี่คือค่าธรรมเนียมธนาคารนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาท รายการนี้ก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ฉะนั้นรายการนี้ปรับปรุงโดยไป หัก นะครับ หรือลบจากรายการของกิจการ ก็คือตัวของบัญชีเงินฝากของกิจด้านกิจการนะครับ รายการที่ห้านะครับ ก็คือเช็ครับจากลูกค้า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ แต่พนักงานบันทึกผิดนะครับ บันทึกเป็น สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างอยู่ ตรงนี้ก็แสดงว่า เช็คที่รับตัวเนี้ย ตัวนี้คือตัวที่ถูกต้อง ตัวนี้คือตัวที่ผิด ดังนั้นรายการนี้ก็คือข้อผิดพลาดนะครับ เป็นข้อผิดพลาด ของกิจการ นะครับ ก็คือบันทึกเช็ครับสูงเกินไป ฉะนั้นเราบันทึกยอดบัญชีเงินฝากธนาคารสูงไปนะครับ เราก็จะต้องลดลงมาโดยการหักออกไปนะครับ หักออกเท่าไหร่ก็คือนำ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ ลบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท นะครับ ก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ รายการที่หกนะครับ เช็คของร้านรุ่งเรืองนะครับ รุ่งเรือง เอ่อ รุ่งชัยนะครับ จำนวน สามพัน บาท ธนาคารมาหักบัญชีของกิจการ รายการนี้เป็นข้อผิดพลาดของธนาคารนะครับ เพราะว่าเอาเช็คผู้อื่นมาหักบัญชีของกิจการไม่ได้นะครับ รายการนี้คือข้อผิดพลาด แต่อันนี้เป็นข้อผิดพลาดของธนาคาร ฉะนั้น ฝั่งไหนผิดแก้ที่ฝั่งนั้น ฉะนั้นรายการนี้ก็คือต้องบวกกลับนะครับ เพราะว่าเอาเช็คคนอื่นมาหักบัญชีเราก็ต้องบวกกับใบแจ้งยอดธนาคาร อันนี้บวกกลับเข้าไปนะครับ ถัดมารายการที่เจ็ด เช็ครับจากนายมนัสนะครับ นำฝากธนาคารแล้วธนาคารเรียกเก็บเงินไม่ได้ ฉะนั้นรายการนี้คือเรื่องของรายการที่เรียกเก็บเงินไม่ได้ หรือคือเช็คคืนหรือเช็คเด้งนะครับ หรือเด้งนะครับ รายการนี้ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ ต้องหักนะครับ บัญชีของกิจการ นะครับ ก็หักบัญชีเงินฝากของกิจการ วันที่แปดธนาคารคิดดอกเบี้ยเงินฝากให้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือรายการที่ ธนาคารคิดดอกเบี้ยให้เรา แต่เราเรายังเรายังไม่ได้ทำการบันทึกบัญชีนะครับ ฉะนั้นรายการนี้เราเพิ่งมารับรู้ตอนได้รับใบแจ้งยอด ดังนั้นรายการนี้ก็จึงต้องบวกนะครับ บวกไปยัง บัญชีเงินฝากของกิจการนะครับ รายการสุดท้ายคือรายการที่เก้านะครับ เราตกลงธนาคารให้ธนาคารเนี่ยหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ แล้วเราก็มาปรากฏในใบแจ้งยอดเนี่ยมีรายการที่หักทั้งหมดสี่รายการ ฉะนั้นรายการนี้ก็คือเรื่องของธนาคารจ่ายค่าใช้จ่ายแทนนะครับ ซึ่งเรามารับรู้ตอนที่ได้รับใบแจ้งยอด ฉะนั้นรายการนี้เราจึงหัก นะครับบัญชีเงินฝากธนาคารของตัวกิจการเองนะครับ ฉะนั้นเราก็วิเคราะห์ครบทั้งเก้ารายการแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารและ ทำการบันทึกรายการปรับปรุงกันนะครับ เรามาทำงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารของร้านดอกแก้วนะครับ อาจารย์เริ่มต้นที่นะครับยอดคงเหลือตามใบแจ้งยอดจากธนาคารนะครับ ก็คือ ห้าหมื่นกับสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ รายการปรับปรุงที่เรา วิเคราะห์ไปเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เราจะต้องบวกของ บวกรหัสของธนาคารนะครับ ก็จะมีรายการหักก็จะมีเช็คค้างจ่ายนะครับ เป็นรายการหัก มีอะไรครับ เราลองดูไปเรื่อยๆ มีรายการที่สองนะครับ เงินฝากระหว่างทางนะครับ แล้วก็รายการข้อผิดพลาดของธนาคารรายการที่หกที่นำเช็คของคนอื่นมาหักบัญชีของกิจการนะครับ เราก็จะได้ นะครับ ก็คือบวกด้วยเงินฝากระหว่างทางนะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกด้วยเช็คของผู้อื่นที่มาหักบัญชีของกิจการนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็รวมกันได้ ห้าหมื่นแปดพัน กับ หกสิบเก้า บาท และเราหักด้วย เช็ค ค้างจ่ายนะครับ รายการที่หนึ่ง อีก หนึ่งหมื่น กับ สามร้อยหกสิบ นะครับ เราจะได้ยอด ของอใบแจ้งยอดของธนาคารที่ถูกต้องก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้า บาทนะครับ ส่วนของ กิจการบ้างนะครับ ในส่วนของกิจการนั้น เราก่อนที่เราจะ ทำนะครับ เราจะต้องหา ยอดของเงินฝากณวันสิ้นเดือนก่อนนะครับ โดยนำยอดเงินฝากณวันต้นเดือนคือหนึ่งมกราเนี่ยนะครับ สองหมื่ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มาบวกกับ เงินรายรับระหว่างเดือนก็คือ หนึ่งแสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วลบด้วย รายจ่ายตลอดเดือนนะครับ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งแสน แปดพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เมื่อคำนวณแล้วนะครับ ก็จะได้ ตัวนี้นะครับ จะได้เท่ากับ สี่หมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท นะครับ เพราะฉะนั้นเราปรับปรุงด้วยรายการอะไรบ้างนะครับ รายการแรกนะครับก็คือตั๋วเงินรับที่ธนาคารเรียกเก็บให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งตั๋วเงินรับตัวนี้ก็จะมีดอกเบี้ยที่เราคำนวณไว้แล้วก็คือ สามร้อย บาทนะครับ ดอกเบี้ยที่เราคำนวณไว้จำได้นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับ คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สามส่วนสิบสอง นะครับ คือ สาม เดือนใน สิบสอง เดือนหรือใน หนึ่ง ปีนะครับ ก็เท่ากับ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีรายการที่ แปด นะครับ ธนาคาร จ่ายดอกเบี้ยให้เรามา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ดังนั้น สาม รายการนี้บวกกันก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ สามรายการนี้บวกกันนะครับ เรารวมมาได้ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ต่อจากนั้นรายการหักนะครับ ก็มีค่าธรรมเนียมจากรายการที่ สี่ ที่เราวิเคราะห์ไว้คือ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ มีเช็ครับจากลูกหนี้ซึ่งบันทึกบัญชีไว้สูงไปก็คือรายการแก้ไขข้อผิดพลาด สามร้อยหกสิบ อันนี้มาจากรายการที่ ห้า รายการที่ธนาคารเรียกเก็บเงินไม่ได้หรือเช็คคืนนะครับ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ จากรายการที่ เจ็ด นะครับ และรายการที่ เก้า ก็จะเป็นเรื่องของ รายการที่ธนาคาร จ่ายค่าใช้จ่ายแทนนะครับ เป็นข้อตกลงระหว่างธนาคารกับ กิจการนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟฟ้า ภาษีรถยนต์นะครับ รวมกันได้ สองพันเก้าร้อย แปดสิบเก้า นะครับ ตัวนี้บวกกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้บวกกันทั้งหมดนะครับ รวมกันทั้งหมดจะได้เป็นรายการหักนะครับ คือ แปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้รวมออกเป็นตัวนี้นะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่ารายการนี้ถ้าเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ก็คือ ของธนาคารเรากระทบได้ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้า บาท ของกิจการก็ได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยเก้า บาท เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราต้องทำรายการปรับปรุง เราก็ต้องมาดูว่ารายการบวกกับรายการหักที่เราทำไว้เนี่ยจะปรับปรุงบัญชีอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวเงินรับนะครับ ตัวรายการบวกตัวแรกตัวเงินรับก็คือที่จะปรับปรุงก็ใช้ชื่อตั๋วเงินรับนะครับ รายการที่สาม ดอกเบี้ยรับตั๋วเงินรับนะครับ กับดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเนี่ยเป็นบัญชีตัวเดียวกันนะครับ ฉะนั้นสองตัวนี้ นะครับ สองรายการนี้ เราจะปรับปรุงด้วยชื่อบัญชี ดอกเบี้ยรับ นะครับ เพราะว่ามันเป็นบัญชีประเภทเดียวกันคือดอกเบี้ยรับนะครับ รายการที่สี่ ปรับปรุงด้วยชื่อค่าธรรมเนียมครับ ตัวนี้บอกอยู่แล้ว และรายการที่ห้า เช็ครับจากลูกหนี้บันทึกบัญชีสูงไป รายการนี้บันทึกผิดเนื่องจากการรับจากลูกหนี้ ฉะนั้นตัวนี้ใช้ลูกหนี้นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ด เป็นเช็คคืนก็ปรับปรุงลูกหนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสองรายการนี้ ปรับปรุงบัญชีลูกหนี้นะครับ จับรวมกันได้เลยนะครับ สองรายการนี้ นะครับ รายการที่เก้าก็ปรับปรุงตามค่าใช้จ่ายที่จ่ายนะครับ ก็จะมีค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟฟ้า แล้วก็ค่าภาษีรถยนต์นะครับ เรามาดูรายการปรับปรุงกันนะครับ รายการแรกที่ปรับปรุงคือรายการที่เป็นรายการ บวกนะครับ ก็จะ เดบิตนะครับ ธนาคาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมาจากตั๋วเงินรับ หนึ่งหมื่น และดอกเบี้ยรับนะครับ ที่สามารถเอาดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับคือ สามร้อย และดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดให้นะครับ คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า สี่สิบห้า รวมกันได้ ส่วนรายการหักนะครับ ก็จะมี นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ลูกหนี้นะครับ ที่สามารถนำรายการ ข้อพิพาทรายการที่ห้านะครับ กับ เช็คที่เรียกเก็บเงินไม่ได้ในรายการที่เจ็ดรวมกันได้นะครับ เป็น ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รายการที่เก้าก็จะเป็นค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟฟ้า และก็ภาษีรถยนต์นะครับ รวมกันแล้วเราจะเครดิตธนาคารออกไป แปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท